พบบางอย่างแล้วครับ
อ่ะ
สงสัยมีอะไรโผล่มาแง่เลย
ไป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 
เล็กน้อย
ยูมิจินวัยสิบเจ็ดปี เสียชีวิตตอนประมาณ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงมาแล้ว นี่คือรอยช้ำเพราะถูกฉีดยา เราจะวิเคราะห์สารที่ถูกฉีดเข้าไป และไม่มีร่องรอยของการถูกข่มขืนเลย
ไม่มีเลย
อือฮึ
จะบอกว่ามาลักพาตัวเด็กไปซ้อมแล้วหั่นศพเล่นๆเลย
วัยรุ่นชายเป็นผู้ต้องสงสัยได้ไหม
วัยรุ่นจะใช้มีดผ่าตัดชำแหละเป็นเหรอ เป็นเรื่องยากมากเลยนะ ทำไมล่ะ ว่ากันว่า เราทุกคนต่างก็มีสัตว์ร้ายถูกกักขังอยู่ในตัว อยู่ที่ว่ามันจะหลุดออกมาเมื่อไหร่นั่นแหละ